โอ้ยเชี่ยโจร กูมากูก็เจอโจรเลย ปึ๊บจุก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  ปิ้วปิ้วยิงไม่โดนกูหรอกฮ่าฮ่า มาวันแรกกูก็เจอโจรเลยเฮียเดี๋ยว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 กูดูระบบมัน
เฮ้ยกูผิดอะไรเนี่ย
ปิ้วปิ้วเฮ้ยเข้าหูกู ปืนปืนปืนมีปืนไหม ไม่เจอเฮีย สวัสดีครับช่วยผมด้วย โอ้ยเชี่ยโจร กูโดนยิงกูโดนยิง ตายเลย เออลูกตาหลุดเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
นะกูได้ปืนละ เฮ้ยเฮียอะไรมัน
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอะ
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮียเมื่อกี้เน็ตหลุด ตายเลย โอเค ชักลูกกระสุนกัน เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง เออแม่งเอ้ยเหี้ย ยิงมันเลยเอาปืนขัดลำกล้องอีกโอ้โห เอ้ยนี่เฮ้ยอีกตัวหนึ่งว่ะ เฮ้ยปืนกระสุน เหี้ยลูกหมดลืมชักลูก มาเดี๋ยวรีโหลดกัน ตั้งตัวเรา มันมาแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดนเลย
กระเด็นไปนู่นเลย
ก็ตายฟาร์มเนื้อไปได้ด้วย มันจะหวงของไปไหนวะเนี่ยเกมนี่เอาดิ มีอะไรอยู่หลังกล่องไหมเอ้ยมีปืนว่ะ เชื่อแล้วเราจะไปไหนต่อ เราจะวิ่งขึ้น airdrop ว่ะ airdrop ไม่มีคนนะ เกมนี้มันกากว่ะบอก เราดูลาดราวกัน ดูลาดราวว่ามีคนไหม ไป go ไม่มีคนไม่มีคน เฮ้ย AK47 เราต้องออกจากพื้นที่ตรงนี้ แม่งเอ้ยเกาะมันไม่มีที่ใส่สล็อตใส่ของเลยตรงนี้อะแถวนี้มันไม่มี มันมีแต่ทางล่าง อันนี้คือ น้ำ แล้วมันก็มีน้ำครีมมาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยโจรข้างหน้าปะ ชิบหายแล้ว มันอยู่หน้าเลยนี่ไงเนี่ย เยอะด้วยนะประเด็นไอ้เชี่ยแม่ง ชิบหายละ ประเด็นคือมันยิงคมด้วย ไม่กี่นัดเราก็ตาย เราเจอดงโจรว่ะ มันยิงมาแล้ว ตายไปเลย ตัวหนึ่งตายไปละ เมื่อกี้เห็นหลายๆตัวมันหายไปไหนหมดวะ เอ้ยยังไงเนี่ยด้านนี้มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยนกมึงอย่างเงียบๆดิ กำลังตามหาตัวเอ้ย ทางซ้ายเรา ทางซ้ายเออโดนยิงโดนยิง ยิง บางอาจยิงกู เดินวิ่งเลยลุยนี่อ้ายยิงโจร เฮ้ยลบแบบกองโจรไงมึงไม่ตายอีกทีวะ เฮ้ยมันยังมีอีกมันยังมีอีกเราวิ่งหนีกัน ตั้งตัวก่อนนะเฮียเอ้ย เราไปหาบ้านหลบก่อนตอนนี้มีอยู่นะลงไปข้างล่างก็เจอแล้วเนี่ยเดี๋ยวรีโหลดติดกัน ยังไงบ้านเราต้องไปหลบอยู่ตรงนี้ เราต้องหาที่หลบก่อนเราต้องหาที่หลบก่อน เฮียแม่งเยอะชิบหายเลย น่าจะมาเป็น10-20ตัวได้ เออเชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้แม่งเอ้ย เออกูยิงจุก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  แป๊บเดียวมันเลือดเหลือ10แล้วกูยังไม่ทำมาเลย โจรมันก็ลากคมเกิน ได้ยินเสียง โอ้ข้างหน้ามีกองทัพ เราต้องวิ่งอ้อมไป รูดศพเราก่อนไปหาปืนที่ศพเราวิ่งแบบ หาเอ้ย หูกู หาดงกระสุนไปเลย มาใกล้จะถึงแล้วอีกนิดหน่อย อีก100 เมตร เฮ้ยเจอหมวกเขียววะ เอ้ยเก็บเฮ้ยเก็บไม่ได้วะ ไม่รู้อะไรมันคืออะไรไม่รู้เฮ้ยเออ กูอ้อมไปข้างหลังก็ได้วะ เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งรีบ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 เร็ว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  ไปเลย อย่างนี้แหละเอ้ย ขิวหูกูเลย แบบเอ้ยเมื่อกี้แบบโดนหัวหรือแบบนัดเดียวก็ไปเลยนั่นเฮ้ยนี่ไงศพเรา รูดรูดรูดรีบรูดรีบรูดเร็วเร็วดึงดึงมาดึงมาก่อน เราต้องมาพันแผลก่อนนะเฮียมันเลือดเหลือ11มา ฮิวก่อน มันมาแล้วมันมาแล้วอยู่ซ้ายมือเลยตัวหนึ่ง มันเดินไปแล้ว เห็นไหมเห็นไหม โอเคเราต้องรอให้มันดูแบบมันดูตัวเราต้องย่องไว้เราต้องแบบเข้าไปโจมตีแบบไปหักคอมันเลย เราต้องล้วงคองูเห่าแล้วล่ะมาเราต้องเตรียมตัวไว้แล้วเฮ้ย มาอีกตัวหนึ่งวะ หรือมัน เดินมาวะตัวหนึ่งเราต้องเดินไปแล้วล่ะ ไป ย่องไป เราต้องไปหักคอมาให้ได้ นั่นไงมันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัวอย่างนี้เสร็จโจรแล้วล่ะมา เสร็จกูแน่ นี่ไง แตกครับ เรียบร้อย เมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงมาตัวหนึ่งเฮ้ย นี่ไง นี่ไง คิดว่าจะลอยพี่ละน้อง เดี๋ยวเช็คอีกกันเผื่อมาอีก ไหนว่าน่าจะคงจะไม่มีแล้วล่ะไป เราไปรูดศพมันน่าจะนะ มาได้เวลาลอยของน้องแล้วแหละ เสื้อมีกระสุน เอากระเป๋าก่อนเลยกระเป๋าตัดไม่ได้เอออันนี้ตัดได้เศษผ้า ตัดเลย ตัด กูได้เศษผ้าละ มารูดอิ่มละรีโหลดอีก เตรียมเลยบ่อน้ำ แดกน้ำไม่ได้ ไปเราเดินทางต่อ เออเราแวงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย อะไรเฮ้ยคนนี่ว่ะโจรนี่ว่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยยิงคมเกิน